ตอนนี้มีใครกำลังประสบปัญหาปวดเก๊าท์ เก๊าท์กำเริบซ้ำๆ แต่ไม่รู้จะทำยังไงดีไหมคะ Poonrada Yathai มีคำตอบมาให้ค่ะ หนึ่ง พักการใช้ข้อ หลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวข้อให้น้อยที่สุด เพื่อป้องกันอาการเก๊าท์อักเสบมากขึ้นค่ะ สอง งดอาหารแสลง เช่น เนื้อสัตว์ปีก เครื่องในสัตว์ อาหารทะเล ยอดผัก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และเครื่องดื่มที่มีรสหวานทุกชนิดค่ะ เนื่องจากอาหารเหล่านี้นะคะ มีสารพิวรีนสูง และจะไปกระตุ้นให้อาการเก๊าท์อักเสบมากยิ่งขึ้นค่ะ สาม ดื่มน้ำให้มากขึ้น ควรดื่มให้ได้อย่างน้อยวันละ สาม ลิตร เพื่อช่วยในการขับกรดยูริกออกมาทางปัสสาวะ และช่วยลดอาการอักเสบของเกาต์ค่ะ สี่ แช่น้ำอุ่น สิบห้า นาที วันละ สอง ครั้ง เช้า เย็น เพื่อช่วยในการลดอาการอักเสบบริเวณข้อค่ะ และในกรณีที่มีแผลเปิดนะคะ ไม่ควรแช่น้ำอุ่นเพื่อหลีกเลี่ยงอาการติดเชื้อค่ะ ห้า ทานสมุนไพรที่ช่วยลดอาการอักเสบของข้อ เช่น เถาวัลย์เปรียง เถาเอ็นอ่อน เถาโคคาน กำลังวัวเถลิง และกำลังเสือโคร่งเป็นต้นค่ะ เพื่อช่วยให้ข้อต่อเคลื่อนไหวได้สะดวกดี และให้เลือดลมบริเวณข้อต่อไหลเวียนได้ดีค่ะ หากมีความกังวลใจในอาการเก๊าท์อักเสบ หรืออาการเก๊าท์กำเริบ อยากสอบถามเพิ่มเติม Poonrada Yathai ยินดีให้คำปรึกษา สามารถโทรหรือแอดไลน์ทางด้านล่างได้เลยค่ะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ